สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่ชื่นชอบในด้านวัตถุมงคลของหลวงปู่ขุ้ยวัดซับตะเคียนนะครับ วันนี้มีวัตถุมงคล หลวงปู่ขุ้ยมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นรูปหล่อ ฐานเตี้ยหัวไม้ขีดหลวงปู่ขุ้ยนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างปี 52 นะครับ โดยวัดป่าป่าชานิมิตได้จัดสร้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีลักษณะโคดตอกเป็นตัว พุทธ ตอกนะครับ เป็นโคดตอกนะครับ ด้านหลัง ลักษณะองค์พระจะเล็กมากนะครับ เป็น เขาเรียกว่ารูปหล่อฐานเตี้ยหัวไม้ขีด จะมี2พิมพ์นะครับ เพื่อนๆจะมีหัวไม้ขีด พิมพ์หัวไม้ขีด แล้วก็พิมพ์หัวไม้ขีดพุทธกวักนะครับ แบบในคลิปนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าหัวไม้ขีดพุทธกวักนะครับ ใต้ฐานก็จะ มีโค้ดนะครับ มีโค้ดอยู่ โค้ดใบโพแล้วก็มีคุยอยู่ด้านในนะครับ ถ้ามีโค้ดนี้อยู่ก็เป็นอันว่าจบนะครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆ จำเนื้อทรงองค์พระนะครับ แล้วก็จำโค้ด ให้แม่นๆนะครับ เพื่อนๆทุกท่าน ไม่ใช่ของยากอะไรนะครับ รูปหล่อหัวไม้ขีด ฐานเตี้ย พุทธกวักหลวงปู่ขุ้ยวัดซับตะเคียน